สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กำลังลงใต้ครับ ตอนนี้ก็มาถึงกลางดงแล้วนะครับ ก็เลย มาถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ฝนกำลัง ตกปล่อยๆนะครับ ก็กำลังจะลงเขา นะครับ ก็คือ ช่วงกลางดงนะครับ ก็เป็นอีก เนินหนึ่งนะครับที่ ก็อันตรายนะครับ ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ก็คือ เราขับรถนะครับ เราจะต้องคุมรถให้อยู่ นะครับ โดยเฉพาะฝนตกๆแบบนี้นะครับ มันจะมี ช่วงหนึ่งที่มันลงนะครับ เราจะต้องเอารถให้อยู่นะครับ เอารถให้อยู่ ใน การควบคุมของเรานะครับ เพราะว่า มันลง นะครับ ถ้าเราเอาไม่อยู่นะมันลงแรงมากนะครับ แล้วก็ <coughs> เราจะทำยังไงนะครับ ก็เลยมา <coughs> ทำคลิปนี้นะครับ เพื่อให้เห็นบรรยากาศนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ <coughs> การลงเขานะครับ โดยเฉพาะฝนตกๆแบบนี้นะครับ ถนนลื่นนะครับ แล้วเราก็ต้อง นะครับ เอารถให้มันอยู่นะครับ เพราะว่ามันลงเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ทั้งเกียร์นะครับ ใช้ทั้งเกียร์ทั้ง มีอะไรเราก็ต้องใช้นะครับ ถึงมันจะเป็น เขา แบบไม่ยาวมากนะครับ แต่ว่ามันมีความที่แบบ มันอันตรายตรงที่ว่าฝนมันตกด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้อง ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยแหละครับตอนนี้เรากำลังลงนะครับ เนี่ย มันจะลงเร็วมากนะครับเราต้องเอารถให้อยู่ตั้งแต่เนินนะครับเราต้อง ใช้เกียร์นะครับ ต้องค่อยๆประคองรถลงนะครับเขาเนี่ยนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ทั้งเบรกหางทั้งเนี่ยด้วยนะครับ ทั้งช็อคด้วยนะครับ เอาความเร็วให้อยู่นะครับ ตอนนี้ความเร็ว ผมลงมาอยู่ที่50นะครับ เนื่องจากฝนตกถนนลื่นนะครับ แตะเบรกสลับกับใช้ช็อปนะครับ สำคัญมากนะครับกับการลงเขานะครับบางทีนะครับฝนลื่นๆฝนตกลื่นๆแบบนี้นะครับ เราจะต้องเอารถให้อยู่นะครับเอารถให้อยู่ในการควบคุมของเรานะครับ การเบรกนะครับหลีกเลี่ยงการเบรกที่รุนแรงนะครับ การเบรกใส่ฝนตกนะครับ ก็คือเราพยายามอย่าเบรกใส่โค้งนะครับ รถเข้าโค้งก็อย่าเบรกใส่โค้งนะครับ แล้วการเบรก เราจะต้องเบรกไม่ให้เบรก มันหยุดนะครับ เราต้องเบรกเพื่อปล่อยนะครับ เพื่อเบรกแล้วปล่อยนะครับ คือแตะๆนะครับ ซึ่งเขามวกเหล็กเนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ อันตรายนะครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ ในการลงเขาตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งจะได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเอารถให้อยู่ บางครั้งนะครับ เขาที่บางครั้งที่เราคิดว่ามัน ไม่ชันมาก นะครับ แต่ว่ามันลง นะครับ มันเป็นทางลงชันแบบประมาณนึงอ่ะบางทีมันก็ทำให้เรา ประมาทนะครับ อาจจะลงแรงนะครับ หรือว่า แตะเบรกอย่างเดียวนะครับ บางทีมันเอาไม่อยู่นะครับ ด้วย ความลื่นของถนนนะครับ เพราะฉะนั้น เราอย่าได้ประมาทนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยถนนที่เป็นแบบลูกคลื่นแบบนี้นะครับ ทางมันขรุขระนะครับ ยิ่งการเบรกยิ่งทำให้รถเราเสียหลักได้ง่ายนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับมือใหม่ๆเนาะครับเนาะ เพราะหลายครั้งนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นจุดนี้บ่อยมากเหมือนกันนะครับ ช่วง ปากช่องนะครับ ช่วงปากช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามครับ ขอบคุณครับ